คำถามอีกว่า ภวังคจิตกับจิตตกภวังค์ ถ้าเราแปลให้แยกแยะกันเนี่ยภวังคจิตหมายถึงเราอยู่ใน องค์แห่งภพอันนั้นอยู่ในภวังค์เรียกว่าจิตอยู่ในภวังค์อันนั้น ตกอยู่ไปอยู่ในภวังค์ไปแล้วนะ อย่างคนคิดอะไรเพลินๆนะถ้าเป็นภาษาทางโลก คิดแล้วจิตมันเหมือนกับเราเข้าไปร่วมด้วยไปแสดงอย่างเต็มที่เลยเหมือนเป็นตัวแสดงเลยใครมาเรียกไงก็ไม่ได้ยิน <laughs> จิต มันตกอยู่ในภวังค์อันนั้น นอกจากมาตบหลังเราก็นะผู้มีความรู้สึกด้วยถึงสะดุ้งกลับมาอย่างเงี้ย เป็นภวังคจิต แต่จิตตกภวังค์เนี่ยมันเป็นอาการของจิตที่กำลังจะ คล้ายๆว่าสงบได้ถูกส่วนปุ๊บมันจะ เหมือนเราดูใจเต้นเราดูจนต่อเนื่องจนแวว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 เหลือ ปุ๊บ สติ สติสมาธิอีตอนนั้นมันจะละเอียดและสภาวะก็ละเอียดจนจะตามไม่ทัน มันจะมีขาดสติเหมือนกับขาดสติสัมปชัญญะอยู่ช่วงหนึ่งปั๊บวุบ ไปแล้ว ก็เรียกว่าจิตตกภวังค์ นะไม่เหมือนภวังคจิต นะแยกกันตรงนี้ นะจิตตกภวังค์เป็นอาการ ที่จิต กำลังจะดับหยาบไปสู่ละเอียด นะส่วนภวังคจิตเนี่ย มันผ่านอาจจะผ่านจุดนี้ไปแล้วไปหลงอยู่ใน <laughs> หลงอยู่ในภพใดภพหนึ่ง ในความฝันอย่างเงี้ย นะไปหลงอยู่ในสิ่งเหล่านั้น